เราอยู่ที่ไหน เราช่วยยังไง เยี่ยม
Skibidi skibidi ปล่อยฉันไปปล่อยฉันไปละ
ส่งไม่ต้อง ไม่เออ
ทำไมเนี่ย
เอ้าก็ทำแบบนี้อยู่แล้ว เออเฮ้ย Skibidi
Skibidi skibidi ช่วย
ถ้าขับรถแบบใช่ไหมใช่ปะใช่ไหมโอ้โห นี่มันสตาร์ยิงสถอยเลยด้วยก่อนสิแกอย่าคิดจะหนีทำไมเอาคือเสียไปเกมอ่ะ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 หูฟังหูฟัง
อ๋อทำลายเมืองทำลายเมือง
แกอย่าคิดจะหนีนะเว้ย ฉันดักไปไว้หมดแล้วไม่ดี
กว่าไอ้พวกกระจอกแกตายให้หมดซะเถอะไอ้พวกไม่มีสมอง